ระหว่างเวลาห้ามโอนนะครับห้ามทำสัญญาใดๆที่เป็นการเปลี่ยนมือ ถือว่าฝ่าฝืนต่อกฎหมายเป็นโมฆะทั้งหมดนะประเด็นนี้พวกเราเจอนะครับที่มาเรียน ไปทำสัญญาจะซื้อจะขายไว้ก่อน หลังโฉนดมันห้ามโอนสิบปี แต่พอมาปีที่เจ็ดปีที่แปด ร้อนเงินแล้วรอไม่ไหวรอมานานแล้วไปคุยกับนายทุนบอกว่าเดี๋ยวทำสัญญาจะซื้อจะขายไว้ก่อน ทำสัญญาจะซื้อขายไว้สองปีแล้วเดี๋ยวพอครบปั๊บก็มาโอนเห็นไหม ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร แต่วันนี้ขอตังก่อนขอครบเลยก็คือขายแล้ว แล้วก็ส่งมอบนาให้ทำกินเลย กระบวนการต่างๆคือซื้อขายจบหมดแล้วเพียงแต่ว่ารอโอนเพราะติด ไอ้ตัวนี้ ปรากฏว่าพอถึงเวลา มันมาโอนไหม ถ้ามันมาโอนก็ไม่มีปัญหาเกิดขึ้น <laughs> ถึงเวลามันก็ไม่มาโอนไง เออมันบอกของมัน อ่านะ ก็แน่นอนก็เกิดฟ้องร้องคดีเกิดขึ้นว่าเฮ้ยนี่ขายแล้วผมก็จ่ายเงินคุณครบแล้วคุณก็ส่งมอบที่ดินให้ผมเข้าทำกินแล้วคุณก็ไปตั้งนานแล้ว นะครับอยู่ๆไม่มาโอนเฉยเลยนะครับ หรือที่ที่มีปัญหามากอีกประเด็นหนึ่งนะไอ้คนขายตายแล้วทายาทไม่ยอมมาโอน คุณระวังนะ ถ้าจะแก้ปัญหา การุณาแก้ให้จบ คู่กรณีที่คุยอะไรกันไว้เนี่ยคุณดำเนินการให้จบ ถ้าอีกฝ่ายหนึ่งตายนะแล้วตกไปสู่ทายาทเขาจะไม่รับรู้ปัญหาไม่รับรู้ไอ้ข้อตกลงที่คุณคุยกันนะเขาไม่รับรู้หรอก เพราะฉะนั้นปัญหาที่เกิดขึ้นหนึ่งทายาทรับมรดกมาแล้วไม่ปฏิบัติตามสัญญาที่เราคุยกันสอง อ่าคนซื้อนะครับไปซื้อที่ดินมาแล้วเขาไม่รับรู้หรอกปัญหาเก่าที่ที่ดินนี้มีอะไรอยู่นะครับ เขาจะไม่ปฏิบัติตามข้อตกลงเสมอนะครับอันนี้ก็ให้ระวังนะครับ เขาบอกว่าในขณะที่ ยังไม่พ้นระยะเวลาห้ามโอนนะครับ คุณไปทำสัญญาจะซื้อจะขายเนี่ย นะครับ มันยังไม่ถึงกับผิดนะยังพอไปได้ แต่ถ้าคุณมีการส่งมอบที่ดินกันเรียบร้อยแล้ว แล้วมีการจ่ายเงินกันครบแล้ว นี่คือการซื้อขายเบ็ดเสร็จเด็ดขาดแล้วถือว่าคู่สัญญาทั้งสองฝ่ายเนี่ยกระทำการอันฝ่าฝืนต่อกฎหมาย นะครับกฎหมายไม่คุ้มครองก็ถือว่า เจตนาฝ่าฝืนกฎหมายทั้งสองคนเลย พอกฎหมายไม่คุ้มครองเป็นไงครับที่ดินก็ต้องกลับไปอยู่กับคนเดิม นะครับอันนี้ก็เสียตังค์ฟรี เพราะฉะนั้น สิ่งที่เราทำนะครับ ให้เราคิดย้อนกลับอย่างนี้ว่า ถ้าเกิดคุณทำอย่างนั้นได้อะ กฎหมายฉบับนี้ใช้บังคับไม่ได้เลย เพราะคุณก็ซื้อขายกันได้อยู่ดี ในขณะที่กฎหมายเนี่ย ห้ามไว้ว่าอย่าทำสิ่งใดภายในระยะเวลานั้น นะครับ คุณไม่สามารถไปคิดพลิกแพลงได้โอ้จะหลบอย่างนั้นจะหลบอย่างนี้ นั่นคือคุณกำลังกระทำการอันฝ่าฝืนต่อกฎหมายซึ่งกฎหมายจะไม่คุ้มครองคุณเลยเขาถือว่าสัญญาใดๆที่คุณทำในระหว่างนั้นเป็นโมฆะหมดเลยคำว่าเป็นโมฆะคือ มีก็เหมือนไม่มี คุณจะเขียนอะไรมากฎหมายก็ไม่คุ้มครองให้ นะครับเพราะฉะนั้นคนที่เสียหายคือผู้ ซื้อนะครับ โดยที่ใช้เหตุผลต่างๆนานาว่าเอออย่าไปกรมที่ดินเลยมันเป็น